กรอบทะลุจอพี่น้อง กระเด็นมาฮอดพี้ ตำบักหุ่งหน่อไม้ต้มนี่พี่น้อง สุดยอดเลยนะครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกับนุ๊กนิคคือเก่านะครับพี่น้อง มา มื้อนี้ได้ตำซั่วนะพี่น้อง มา ตำบักหุ่งคือเก่าล่ะ บ่ต้องอิหยังหลายดอกนี่ แคบหมูพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่านะครับผม มา แซ่บๆ กับนุ๊กนิคพี่น้อง ใส่มือเลยครับผม มื้อนี้ใส่ปูทะเลนำนะ แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บๆ คือเก่านะครับผมนี่ ปูแซ่บพี่น้อง ถามว่าปูแบบคาวบ่ คนเคยกินกะมีกลิ่นนะพี่น้อง แต่กะแซ่บนะครับ คนเคยกินกินเป็นนะ กรอบทะลุจอพี่น้อง กระเด็นมาฮอดพี้ <laughs> เอาซ้อนซดเลยพี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆ เลยพี่น้อง แซ่บ ตำบักหุ่งหน่อไม้ต้มนี่พี่น้อง สุดยอดเลยนะครับนี่ แซ่บพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว ว่าแม่นสิบ่เผ็ดนะครับนี่ แซ่บครับผม พี่น้องก็สิว่ากินบ่ปากบ่เว้านะ บ่ต้องอิหยังหลายดอกพี่น้อง พี่น้องก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม เมนูนี้แซ่บอีกแล้วนะครับผม ยามใดก็แซ่บ เผ็ดแล้วพี่น้อง แซ่บๆ คือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง นุ๊กนิคก็สิขอตอบแทนพ่อแม่พี่น้องด้วยการหาเมนูแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินคือเก่านะครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มีความสุขหลายๆ นะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ โรคภัยก็อย่าได้มี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แบมือก็ขอให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผม ทูนฮ้ายก็อย่าได้มาพาลนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ